ทำไมรถบางคันนะครับถึงรู้สึกเร็วทั้งๆที่ไม่ได้ขับเร็ว เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งนะครับเรานั่งรถแล้วรู้สึกว่ารถวิ่งเร็ว ทั้งที่ดูจากเข็มไมล์แล้วความเร็วมันไม่ได้สูงเลย วันนี้นะครับเราจะพามาพบคำตอบกันว่าความรู้สึกนี้เกิดจากอะไร และมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นนะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ เริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยนะครับก็คือเสียง เสียงจากเครื่องยนต์ เสียงลม หรือแม้กระทั่งเสียงยางที่เสียดสีกับพื้นถนน ทั้งหมดนี้นะครับส่งผลโดยตรงกับความรู้สึกของเรานะครับ ถ้ารถคันไหนนะครับมีเสียงเครื่องยนต์ดังมาก หรือเสียงลมที่ผ่านเข้ามาในห้องโดยสารดังชัด เราก็จะรู้สึกว่ารถวิ่งเร็วขึ้นครับ แม้จริงๆแล้วเราจะขับแค่ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม ปัจจัยที่สองนะครับก็คือการเร่งความเร็วหรือ G-force นะครับ ถ้าเราเร่งความเร็วอย่างรวดเร็วหรือเบรกกระทันหันนะครับ ร่างกายของเรานะครับจะรู้สึกถึงแรงดึง ซึ่งทำให้สมองนะครับแปลผลว่ารถกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ทั้งที่อาจจะไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้นเลยครับ ต่อมานะครับก็คือมุมมองและทัศนวิสัย เวลาที่เรานั่งรถอยู่ในตำแหน่งต่ำหรือใกล้พื้นถนนนะครับ เช่น รถสปอร์ต เราจะรู้สึกว่ารถเร็วกว่าเวลานั่งในรถ เอส ยู วี หรือรถบัสที่มีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ เพราะระยะมองเห็นของเราสั้นลง และสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะเคลื่อนผ่านไปเร็วขึ้นครับ ปัจจัยที่สี่ก็คือพื้นถนนและสิ่งแวดล้อม ลองนึกภาพเวลาเราขับรถบนถนนที่แคบ มีต้นไม้หรือวัตถุข้างทางเยอะๆนะครับ กับถนนที่กว้างและโล่ง คุณจะรู้สึกแตกต่างกันครับ เพราะการที่วัตถุด้านข้างนะครับ เคลื่อนผ่านเราอย่างรวดเร็ว ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกำลังขับรถเร็ว ทั้งที่ความเร็วจริงอาจเท่ากันครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีปัจจัยเรื่องของระบบช่วงล่างของรถ ถ้ารถนะครับมีช่วงล่างที่แข็ง หรือออกแบบมาให้รับรู้ถึงพื้นผิวถนนมากๆนะครับ เช่น รถแข่งหรือรถสปอร์ต เราจะรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนมากกว่าครับ ทำให้เรารู้สึกว่ารถเคลื่อนที่เร็วขึ้นครับ สุดท้ายนะครับก็คือจิตวิทยาและอารมณ์ ถ้าเรารู้สึกตื่นเต้น กังวล หรือกำลังโฟกัสไปที่ความเร็ว สมองของเรานะครับมักจะขยายความรู้สึกนั้นออกมา เช่น เวลาขับในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย หรือขับตอนกลางคืน เราอาจจะรู้สึกว่ารถเร็วขึ้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่ได้แตกต่างจากตอนกลางวันเลยครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือปัจจัยที่ทำให้เรารู้สึกว่ารถเร็วทั้งที่ความเร็วจริงอาจไม่ได้สูงอย่างที่คิดครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีประสบการณ์หรือเคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหม สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับผม ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ